สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องนัทปิ่นโตครับ วันนี้เรามีผลงานเกมฝีมือของคนไทย เป็นน้องนักศึกษาไทยท่านหนึ่งที่เขาทำ thesis นะครับ เกม Interactive เล่นในเว็บ เรื่องราวของเด็กสาวที่กำลังจะกลับบ้านเพียงลำพังในตอนกลางคืน เกมนี้ชื่อว่าถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ คือเป็นกระแสมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นเกมนี้จาก Facebook กำลังเป็นกระแสพูดถึงเลยว่าเกมนี้อยากให้ลองเล่น โดยเฉพาะผู้หญิงที่เอ่อกลับบ้านดึกๆดื่นๆ เกมนี้จะเป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตได้อย่างดีเลย เพราะว่ามันสะท้อนถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ในชีวิตจริง ทั้งแง่ดีและแง่ที่เลวร้ายที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้พี่นัทจะสวมบทบาทเป็นนัตตี้ นัตตี้กำลังจะกลับบ้านถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เวลาเราจะใช้คำนี้คือเราจะบอกกับคนที่เราเป็นห่วงถูกไหมครับ เพื่อน เพื่อนสาว ลูกๆ คุณแม่ อะไรก็ตามเนี่ยก็ใช้คำนี้กันถึงบ้านแล้วบอกกูด้วยนะมึงหรือกับแฟนก็ตามนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Get Home Safe Project ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เมื่อหญิงสาวจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านกลางดึกเพียงลำพัง เส้นทางที่คุ้นเคยกลับดูไม่น่าไว้ใจ ทุกการกระทำส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เส้นทางที่ไม่อาจคาดเดาได้นี้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ แล้วก็เนี่ยฮะหน้าจอที่เป็นสีฟ้าแสงมือถือในที่มืดหาแว่นดีๆมาใส่ก่อนจะเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ พี่นัทแนะนำเป็นแว่น Ophtus Spitfire Fire Fire มาอีกแล้ว Ophtus มีหลายรุ่นมาก โดยเฉพาะซีรีส์ใหม่ที่ทำจาก Exhausted Stainless Steel เนี่ย มีถึง ห้า รุ่นด้วยกัน พี่นัทเคยโปรโมท Phantom ไปแล้ว รอบนี้พี่นัทเปลี่ยนมาใช้ Spitfire แล้วครับ Spitfire เนี่ยจะมีความเท่ ดูแบบดู e-sport มากขึ้น ดูเป็นแว่นแฟชั่นมากขึ้น ที่สำคัญนี่ใช้เลนส์ amber นะ เลนส์มันเป็นสีเหลืองๆ เห็นป่ะ ก็คือกรองแสงสีฟ้าดีมากอะสบายตามากๆ อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะ ใครสนใจเออไปสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างพี่นัทแปะไว้ให้ใต้คลิป แล้วบอกไปว่านัทปิ่นโตแนะนำมานะครับ เอาไปใส่เล่นเกมก็ได้ ใส่ดูมือถือ ใส่ทำงานคอม หรือแม้กระทั่งใส่ในชีวิตประจำวันเฉยๆก็ยังได้เลย ตัดเป็นเลนส์สายตาก็ได้นะครับ บอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาเนี่ยเขาจะลดให้หนึ่งร้อยบาทนะ ถ้าใครไม่เชื่อว่ามันดีจริงไปลองก่อนได้ครับสี่สถานีรถไฟฟ้า สยาม อโศก จตุจักร สีลมเขามีช็อปอยู่ ไปลองได้เลย ชอบไม่ชอบค่อยว่ากัน โอเคไหมเอาละครับ พี่นัทมีแว่น พี่นัทพร้อมจะจ้องมือถือแล้ว เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลย เรื่องเป็นไง Trigger Warning นะครับ มีคำเตือนนะ มีการใช้ความรุนแรง มีการใช้ของมีคม มีการคุกคามทางเพศ อาจกระทบต่อความรู้สึก หากเกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือมีอาการผิดปกติในการเล่นเกมเนี่ย โปรดหยุดทันที หรือปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตด้วย นี่มีการให้ความรู้เรื่องสายด่วนสุขภาพจิต หลายคนมีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้า เครียดไม่รู้จะบอกใคร โทรไปที่ หนึ่งสามสองสาม ได้นะครับ อันนี้ปรึกษาได้จริงๆ เพราะว่าบางทีเราไม่กล้าเล่าให้พ่อแม่ฟังก็เนี่ยแหละครับเขาถือว่าเป็นคนแปลกหน้าที่เปิดใจรับฟังทุกเรื่องของเรา กดหน้าจอเพื่อไปต่อ ห้าทุ่มครึ่งครับ ต้าส่งข้อความมา ไหนกดดู เราคุยกับต้าอยู่นะ ต้าว่าไงฮะ เป็นไงบ้าง ถึงไหนแล้วอะโทษทีนะ วันนี้เลิกดึกไปหน่อย กลับได้ไหม เคยกลับดึกแบบนี้หรือเปล่า นัตตี้เป็นไม่ใช่ลูกคุณหนู ไม่มีคนมารับหรอก นัตตี้แบบใช้ชีวิตลำบากมาตั้งแต่เด็กๆ ก็ไปไหนมาไหนก็ไปเองตลอด ทำงานก็กลับบ้านเองคนเดียวก็เลยตอบกลับไปว่า โอ้ย ไม่ต้องห่วง เคยอยู่แล้ว แค่นี้สบายมาก แบบนี้น่าจะใกล้กับนิสัยพี่มากกว่านะครับ แล้วต้าพิมพ์มาต่อฮะ แล้วนี่ได้รถหรือยังอ่ะ สรุปนั่งอะไรกลับเหรอ เออ วันนี้นั่งรถไฟฟ้า ขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว คันขบวนสุดท้ายพอดีเลย แสงไฟจากรถไฟฟ้าสาดเข้าที่หน้าของเรา ก็คือชานชาลามีรถไฟฟ้าวิ่งเข้ามาจอดพอดีครับ นอกหน้าต่างเวลานี้ คงไม่ไม่มีอะไรให้มองมากนะ อันนี้เราขึ้นรถแล้วนะ แล้วเราก็นั่งมองไปนอกหน้าต่าง ไม่ได้สนใจอะไรครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าที่เคยมีคนโดยสารมากมาย ในเวลานี้มีเพียงคุณ และเสียงประกาศบนรถไฟฟ้าเป็นพักๆสถานีต่อไป
สถานีต่อไปสะพานควาย
อะไรเงี้ย
Next station สะพานควาย
ภายในรถที่เต็มไปด้วยที่นั่งว่างเปล่านั้น มันโล่งจนคุณสามารถมองเห็นไปไกลสุดลูกหูลูกตา จนสุดตู้รถไฟฟ้าหน้าได้เลย เวลาดึกป่านนี้คุณหวังอยากให้ถึงบ้านไวๆ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอครับ เคยใช่ไหม เมื่อก่อนพี่เคยทำงานแถวเอกมัย พี่ก็ต้องนั่งจากเอกมัยเนี่ยมาลงอโศก แล้วก็ต่ออโศกกลับไปเตาปูน ซึ่งไกลเหมือนกันนะ เราก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อฆ่าเวลาครับ เราจะเลื่อนฟีดหรือฟังเพลง เลื่อนฟีดครับ บนรถไม่ค่อยฟังเพลงหรอก ถูไปเรื่อยฮะ ซึ่งในฟีดมีเขียนเลยครับ เตือนภัยสาว เดินทางลำพังกลางดึก หวิดตกเป็นเหยื่อชายนิรนาม อ้าวไอ้เหี้ยมีข่าวพอดีเลยเนี่ย สมมติ สมมุติเลย เรื่องจริงเลยเนี่ย นั่งอยู่รถไฟฟ้าไม่ได้ทำก็เลื่อนฟีดไถมือถือไปเรื่อย นี่น่าจะเป็นแบบสิ่งที่ทุกคนทำอยู่แล้วนะครับ ไปเจอข่าวนี้ทำไงต่อ ระวังตัวกันด้วยนะคะ ทะเบียน เอ็กซ์ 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 คนขับชวนคุยเรื่องอย่างว่าตลอดทางเลย อันนี้จะเป็นแท็กซี่ แท็กซี่ที่ไม่ปลอดภัยนะครับ มีทะเบียนรถด้วย พาดหัวข่าวเตือนภัยปรากฏไล่เลี่ยกันบนฟีดของคุณ แปลว่าช่วงนี้มีเรื่องเยอะนะ ดูเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่าย ทั้งที่มันไม่ควรจะง่ายเลย ก็ ก็จริงอย่างที่เขาว่า เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ง่ายขนาดนี้ครับ แต่กลายเป็นว่าคนในสังคมนี้สมัยนี้ปัจจุบันนี้ก็พร้อมจะทำร้ายกันได้ตลอดเวลา คุณยังต้องสอดส่องระวังรอบตัวเสมอ เพราะถ้าคุณเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้จะได้รู้ตัวทัน คุณถูกสอนมาเช่นนั้น ครับ เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนกันนะ อันนี้เราคิดในใจ ทำไมต้องเป็นเฉพาะผู้หญิงด้วยที่ต้องมาคอยระวังตัว ทำไมมันใช้ชีวิตยากจัง ลองนึกจินตนาการดูว่าถ้าเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยจะทำยังไง อาจเกิดเหตุขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ใครจะไปรู้อะ โดนแท็กซี่ลวนลาม เจอชายนิรนามข่มขืนอย่างเงี้ย เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ต้าอีกแล้ว โอเคโอเค กลับดีๆนะ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ นี่แหละครับ ประโยคที่เราจะใช้พูดกับเพื่อนเราเวลากลับบ้าน ถึงบ้านแล้วบอกกูด้วย ขนาดพี่กับไอ้เต้ยกินเหล้ากันกลับบ้าน ถึงบ้านบอกกูด้วยนะ ก็บอกตลอดนะ รถไฟฟ้าหยุดจอดที่สถานีจุดหมาย เพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อไป ความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณจนลับตาแล้ว ความเงียบก็เข้ามาแทนที่ นึกภาพชานชาลาขบวนสุดท้ายนะ มันไม่ค่อยมีคนแล้วอะในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำ ถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุณเคย แต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน และไฟข้างทางบางจุดก็ไม่สามารถใช้งานได้ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวมากขึ้นไปอีก เที่ยงคืนสิบนาทีแล้วครับ ใช้วิธีไหนในการเดินทางเข้าบ้านดี เรียกรถรับจ้างหรือว่าเดินไปตามซอยเปลี่ยว เรียกรถละกัน เรียกรถละกัน ก็เลยเรียกแท็กซี่ครับ เพราะว่าถ้าเป็นซอยเปลี่ยวๆมืดๆอ่ะไม่ควรเดิน อันตรายกว่า เราก็เลยตัดสินใจโบกรถแท็กซี่ครับผม ถึงจะดูน่ากลัว แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าต้องเดินคนเดียวในซอยเปลี่ยว อืม ถูกต้อง เราคิดเหมือนกัน แป๊บเดียวนะ ก็ถึงบ้านแล้วแหละ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เราคิดในใจแบบนั้น เออ แป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวคงถึงบ้านแล้ว บ้านเราก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นน่ะ อย่างน้อยนี่ก็เป็นเส้นทางที่คุณคุ้นเคย หากนั่งรถไปก็คงใช้เวลาน้อยกว่าการเดินครับ ไม่นานรถยนต์รับจ้างคันหนึ่งก็ผ่านมารับคุณ อ่า แล้วก็ขึ้นรถ ก่อนจะขึ้นรถคุณคิดชั่วครู่ว่าจะนั่งฝั่งไหนดี นั่งฝั่งซ้ายครับ ลงง่ายกว่า ถ้านั่งฝั่งเบาะหลังผู้โดยสารจะสังเกตเห็นคนขับได้ชัดกว่าว่าเขาทำอะไร อ่า ถูกต้อง คือถ้านั่งฝั่งซ้ายมันจะเยื้องกับคนขับ นึกตามนะ นึกภาพนะ คนขับเขาจะนั่งข้างหน้าฝั่งขวาถูกไหม ถ้าเราไปนั่งฝั่งขวา เขาทำอะไรเราจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเรานั่งฝั่งซ้าย มันมีช่องให้เราเห็นว่าเขาทำอะไรบ้าง แล้วอย่างหนึ่งมันก็มองกระจกสะท้อนเห็นหน้าเขาด้วย คือมันสามารถไหวตัวได้เร็วกว่าการนั่งฝั่งขวาจำไว้ทุกคน และอย่างหนึ่งรถเนี่ยเมืองไทยลงฝั่งซ้ายปลอดภัยกว่านะครับ คุณนึกถึงประโยคที่เคยเห็นจากบทความในอินเทอร์เน็ต บางทีรายละเอียดเล็กๆแบบนี้อาจจะช่วยให้ปลอดภัยขึ้นได้ ถ่ายรูปครับ ถ่ายทะเบียนไว้ก่อนเลยครับ คุณหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปรถทะเบียนรถเอาไว้ แล้วส่งรูปให้คนใกล้ตัว หากเกิดเหตุร้ายอะไรนี่จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ แต่หวังว่าคงจะไม่ต้องใช้มันหรอกนะ ส่งให้ไอ้ต้าก่อนไหม เรามองดูเส้นทางตลอดเวลาครับ ถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ ขับรถออกไปได้ครู่หนึ่งบทสนทนากับชายแปลกหน้าก็ได้เริ่มขึ้น ทำไมหนูกลับดึกจังจ๊ะ คะ ที่ผ่านมาพี่อะผ่านมาเห็นหนูพอดี พี่เลยขับมารับหนูดีกว่า แล้วปรับกระจกมามองด้วยนะ สวยๆอย่างหนูเนี่ย กลับคนเดียวมันน่าเป็นห่วงนะรู้ไหม มึงบิดกระจกมาเพื่อเพื่อเพื่อมองนะอย่างเงี้ยอันนี้คือเหี้ยนะ ละเมิดนะอย่างเงี้ย น่าเกลียดมากเลยครับ เอ่อ ขอลงก่อนหรือนั่งเงียบๆ นั่งเงียบๆไปก่อน ใจดีสู้เสือครับ นั่งเงียบๆไว้ ไม่ตอบโต้อะไร คือให้ลงกลางทางมันก็ไม่ได้ครับ มันหนักกว่าเดิมแล้ว เพราะว่ามันมันเข้ามาแล้วไง มันมืดแล้วด้วย แล้วกลางซอยก็เปลี่ยว เกิดเราลง สุดท้ายมันจอดรถทำอะไรเรา เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ลองนั่งไปก่อน นั่งไปนิดนึง จังหวะนี้ต้องรีบส่งรูปให้เพื่อนแล้วนะ คนขับมองคุณอยู่เรื่อยๆ คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยจนต้องเอากระเป๋าตังค์มาปิดขาไว้ ปิดเนี่ย เอากระเป๋าเนี่ยปิดขาไว้ ใส่กระโปรงเอากระเป๋าปิดขาเลย เดี๋ยวมันมองกางเกงใน พวกนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ อันตรายมาก เป็นสาวๆต้องป้องกันตัวเองนะจ๊ะ ทั้งที่คุณไม่ได้ใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อเชื่อหนังแต่อย่างใดเลยนะ แต่ก็ต้องแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยไว้ก่อน เอ่อ กลับดึกแบบนี้แฟนไม่ห่วงเหรอ คนขับถามครับ ปล่อยให้กลับบ้านคนเดียวเป็นพี่นะ พี่ไม่ปล่อยหรอกนะ <laughs> เราไม่อยากต่อบทสนทนาละลาบละล้วงแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ เราก็เลยแกล้งคุยโทรศัพท์ครับ ฮัลโหลเตง กำลังกลับแล้วนะ ขึ้นรถมาสักพักแล้วอะ เราแกล้งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วคุยกับคนในสายที่ไม่มีอยู่จริง อ่า ฉลาด คุยขู่ไปเลยครับ คุยกับแฟนเลย ฮัลโหลเตง กำลังกลับแล้วนะ ขึ้นแท็กซี่มาสักพักแล้วอะ ต้องบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะส่งเลขทะเบียนไปให้นะ ถึงจะจบนะ แบบเนี้ย คนขับเหลือบมองคุณผ่านทางกระจกหลังครับ คุณกลัวถูกจับได้ว่าเป็นเพียงการคุยทิป แต่ก็พยายามแสดงให้เนียนที่สุด ก็คันที่เขาถ่ายส่งไปให้ไง เป็นตำรวจต้องดุอย่างนี้ทุกคนเลยไหมเนี่ย ฮะ แหม เธอก็ขู่ด้วย นี่ฉลาดนะ บอกว่าแฟนเป็นตำรวจนะ คือขู่ไปเลยบอก ก็คันที่เขาถ่ายส่งไปให้ไง นี่เป็นตำรวจต้องดุอย่างนี้ทุกคนเลยปะเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย ใกล้ถึงแล้วค่ะ ฝากบอกพ่อแม่เขาด้วย เดี๋ยวเจอกัน คนขับได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็ปรับกระจกคืนอย่างเดิม ไม่ต่อบทสนทนากับคุณอีก แล้วตั้งหน้าตั้งตาขับต่อไปจนถึงจุดหมายเว้ย เฮ้ย แล้วหลังจากรอดมาได้ครับ เราก็เลยมาตั้งโพสต์ว่าหญิงสาวออกมาเล่าประสบการณ์เอาตัวรอดจากคนขับหื่น เหตุการณ์เกิดจากคนขับรับจ้างดูมีพิรุธ ใช้คำพูดเชิงชู้สาวเผยตนเองแกล้งคุยโทรศัพท์อ้างเป็นคนรักตำรวจคนเดียวตลอดทาง คนขับจึงเลิกสนใจ เตือนควรระวังภัยเสมอ คนอื่นอาจจะไม่ได้เคราะห์ดีเช่นตน ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เกือบตกเป็นเหยื่อครับหญิงสาวหัวไวเล่าประสบการณ์เอาตัวรอดจากคนขับหื่น จะบอกว่าผมรอดใช่ไหม ไม่ได้แดกกูหรอก อันนี้จบแล้วครับ แต่ผมบอกกันนะว่าเกมจบได้หลายแบบมากๆ และนี่คือแบบที่ผมจะเลือกทำ แต่ว่าเกมนี้จบได้หลายแบบจริงๆ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะลองยกตัวอย่างเป็นเด็กสาวที่ไม่รู้สี่รู้แปดอีกสักรอบหนึ่งให้เห็นว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณได้บ้าง รอบนี้จะไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะเราพอจะรู้เรื่องอยู่แล้ว เป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว โทษทีนะ เลิกดึกไปหน่อย ไม่เคยอ่ะ ปกติที่บ้านมารับ นี่รอบนี้เป็นลูกคุณหนูนัตตี้ ไม่เคยอ่ะ ปกติที่บ้านมารับ แล้วนี่ได้รถหรือยังอ่ะ ฮะ ฉันเป็นห่วงนะ สรุปนั่งอะไรกลับอ่ะ อืม เป็นลูกคุณหนู ลองไปนั่งรถเมล์ดู ขึ้นรถเมล์แล้วนะ ดีที่มันยังพอมีที่ว่างอยู่อ่ะ แสงสลัวจากไฟริมทางสาดเข้าที่หน้า นอกหน้าต่างเวลานี้ไม่มีอะไรให้มอง รถเมล์ที่เคยมีคนโดยสารมากมาย มีเพียงคุณคนขับและกระเป๋ารถเมล์กับความเงียบ ที่นั่งหลังสุดริมหน้าต่าง คงเป็นที่นั่งที่ปลอดภัยที่สุดในเวลานี้ ก็คือเรานั่งหลังสุดเลย พอไม่ต้องมานั่งระแวงว่าด้านหลังมีใครอีกหรือเปล่า แถมระยะสายตายังมองมองเห็นรถได้ทั้งคันด้วย คือเขาก็สอนคุณนะว่านั่งรถเมล์ให้นั่งหลังสุดนะครับ ดึกป่านนี้อยากให้ถึงบ้านไวๆแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ เราลองฟังเพลงแล้วกันรอบนี้ เสียงเพลงดังขึ้นเพื่อบรรเทาความเงียบ แต่ก็ไม่ดังขนาดที่จะไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้าง คุณยังสอดส่องระวังตัว เพราะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดขึ้นจะได้รู้ตัวทัน คุณถูกสอนมาเช่นนั้น เกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต้องระวังตัวขนาดไหนกันนะ เฮ้ยถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นจะทำยังไงเนี่ย อาจจะเหมือนกันในข่าวก็ได้ใครจะรู้อะ แล้วเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง รอบนี้กูไม่ดูข่าวด้วย ไม่เลื่อนฟีดด้วย เป็นสายชิลอะแบบนั่งรถเมล์ไม่คิดอะไรมากเหนื่อยจากงานแล้วกลับดึก โอเคกลับดีๆนะ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ แต่เสียง background เป็นเสียงรถไฟฟ้านะเนี่ย รถเมล์หยุดจอดที่ป้ายจุดหมายเพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อ ความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ เมื่อรถไฟเคลื่อนตัวออกไปจากคุณจนลับตาความเงียบก็เข้ามาแทนที่ ในที่สุดก็มาถึงเส้นทางประจำถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน แสงไฟบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ด้วย ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวขึ้นอีก คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วครับ เดินกลับบ้านครับ พอดีบ้านอยู่ไม่ไกลก็เลยเดิน คุณเดินไปตามเส้นทางในซอย มีเสียงบางอย่างไล่หลังคุณมาครับ มันฟังดูมีน้ำหนักเกินกว่าจะเป็นแค่ใบไม้ปลิวตามถนน เมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะมีใครนอกจากเราเลยนี่นา คิดมากไปเองหรือเปล่านะ คือปกติก็เดินกลับบ้านทุกวันไง แต่ไม่ได้กลับดึกขนาดนี้ รอบเนี้ยกลับดึกเหมือนมีใครเดินตามอะครับ แต่ถ้ามีใครตามเราอยู่จริงๆล่ะ จะทำยังไงอะ เถียงตัวเองอยู่กับสักพัก สุดท้ายก็เลยจัดการกับความสงสัยนี้ด้วยการหันไปมองครับ บ้าเอ้ย ตกใจหมดเลยอะก็แค่หมา หมามาเดินตามครับ คุณโล่งใจที่ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าที่คุณจินตนาการไว้สักครู่นี้ เดินต่อไปเรื่อยๆครับ แต่แล้วอีกเสียงหนึ่งก็ใกล้เข้ามา มอเตอร์ไซคันหนึ่งขับชะลอเข้ามาข้างคุณครับ โอ้ยเฮียน่ากลัวว่ะ เขาถอดหมวกกันน็อกออก เผยให้เห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย ให้พี่ไปส่งไหมน้องสาว อยู่บ้านหลังไหนอ่ะ เอ๊ะ ปฏิเสธอย่างสุภาพก่อนครับ วิ่งหนีเลยก็วิ่งหนีไม่ทันอยู่แล้วครับ ปฏิเสธครับ เออไม่เป็นไรค่ะ จะถึงอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ย ไม่ต้องเกรงใจน้อง ไปกับพี่จะได้ไวๆไง ขึ้นมาเถอะนะ แป๊บเดียวก็ถึง มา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  เขาพยายามตื้อให้เราขึ้นรถไปด้วย ไม่ว่าจะปฏิเสธอย่างไรก็ตามครับ เราก็เลยมีวิ่งหนีกับแกล้งลำ ถ้าลำนี่คือกูเป็นผีเลย วิ่งหนีครับ คิดไม่ถึงว่าต้องแกล้งลำครับ ตัดสินใจวิ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็วจำไว้ว่าพี่เล่นแบบ worst case scenario นะครับ เราวิ่งหนีเลยครับ แต่คันเร่งของรถย่อมเร็วกว่าเท้าเปล่า ชายคนนั้นขับตามคุณมาติดๆ เขาขับมาดักจอดข้างหน้าคุณปิดทางวิ่งหนีคุณไปไหนไม่รอด เขาลงจากรถแล้วเข้ามาประชิดควักแขนคุณไว้อย่างรวดเร็ว สะบัด เอ๊ะ เขาพยายามสะบัดแขน คุณพยายามสะบัดแขนออกจนหลุด เขาชะงักไปเล็กน้อย เราต่อสู้ สู้กับคนร้ายครับ พยายามหาอะไรใกล้มือเป็นอาวุธ เอาสเปรย์แอลกอฮอล์ หยิบสเปรย์จากกระเป๋าออกมาครับ ฉีด ฉีดใส่หน้าอย่างไม่ลังเลครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ใช้ได้ผลดีกว่าที่คิด คนร้ายร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด คุณงัดกลยุทธ์ทั้งหมดที่มีมาจากอินเทอร์เน็ตมาใช้เต็มกำลัง คนร้ายเสียหลักล้มลง โชคเข้าข้างคุณ มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาพอดี คุณจึงได้รับความช่วยเหลือ เอารอดเว้ย มีแกล้งลำด้วยนะทุกคน แกล้งลำนี่คือไอ้เหี้ยเหมือนผีเข้าอ่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์กูก็คงจะเหวอเหมือนกัน นี่ครับ มีข่าวขึ้นว่าหญิงสาวรุดเข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าหวังข่มขืน โดนคนร้ายขับจักรยานยนต์ไล่ตาม ขณะเดินกลับบ้านลำพังในซอยดึก เออในซอยในซอยเปลี่ยวกลางดึก หญิงสาวตั้งสติใช้ท่าป้องกันตัวเองที่จำมา หาอาวุธใกล้ตัวจัดการคนร้ายรอดมาได้อย่างหวุดหวิด หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเข้าแจ้งความไว้ที่สอนอเจ้าหน้าที่คาดว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วๆนี้ เตือนระมัดระวังและเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก รอดเฉย อุตส่าห์เดินล่อเป้านะ ก็ยังรอดว่ะ คือเกมนี้เขาสอนนะครับให้ให้ผู้หญิงป้องกันตัวเองว่าสามารถป้องกันตัวเองได้แบบไหนบ้าง หรือถ้ากด Quick Time Event ไม่ทันจะเป็นยังไง อันนี้ผมว่านะ มันก็มีหลายกรณีที่อยากจะให้ไปลองดู แต่ว่าด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ของคนไทย นักศึกษาชาวไทยผมอยากให้ทุกคนนะครับ ไปลองเล่นดู ผมเล่นให้ดู สอง แบบพอ อยากให้ทุกคนไปสนับสนุนน้องๆเขาด้วยการไปลองกดเล่นดู เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปกดเล่นกันดูนะ โอเคไหมจะได้เป็นไวรัลเหมือนมียอด reach มากขึ้นสำหรับน้องเขาด้วยนะครับ ช่วยเหลือน้องๆให้ให้ thesis เขาแบบว่ากระชอน โอเคไหม Bad End นัทปิ่นโต Bad End วันนี้ไม่เกิดขึ้นว่ะ แย่จังว่าเอาตัวรอดได้ซะงั้น วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ดีๆที่นอกจากจะเป็นเหมือนเกมแล้วยังบอกเล่าวิธีการเอาตัวรอดของสาวๆ ที่ต้องกลับบ้านเวลาดึกๆด้วย เวลาเจออันตรายต่างๆ ก็สามารถรับมือได้ถูกต้องตามสถานการณ์นะครับ ก็หวังใจว่าทุกคนจะปลอดภัยนะฮะกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ถ้าถึงบ้านแล้วบอกพี่ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ